ตลาดอาหารที่ไทย versus ตลาดอาหารที่อเมริกา อ่ะ เรามาดูที่ไทยกันก่อนเลย แน่นอนว่าที่ไทยเนี่ยจะมีตลาดอาหารแบบนี้เยอะแยะมากมายในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นตลาดริมน้ำที่ขนอมที่เขาจะเปิดทุกวันเสาร์ตอนเย็นจนถึงตอนดึกเรียกได้ว่ามีของกินขายเยอะแยะมากมายที่เห็นนี่เลยที่สำคัญก็คือราคาถูกมากจริงขนาดในไทยเองอ่ะส่วนตัวหาแบบตลาดที่ขายของราคาถูกขนาดนี้ยังยากเลย
อย่าง ดึก เอา
แต่ที่นี่คือเขาขายแบบถูกจริงกินอร่อยทุกอย่างเต็มอิ่มแน่นอนเรามาดูฝั่งของอเมริกากันบ้างที่อเมริกาเองก็มีตลาดอาหารสไตล์ไทยนะ
ของ อ่ะ
อย่างในคลิปนี้นะฮะตลาดมีชื่อว่า DS Night Market ซึ่งตั้งอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ของเมืองลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานั่นเอง ที่เนี่ยถือเป็นตลาดอาหารไทยแบบแนวสตรีทฟู้ดที่มีชื่อเสียงเลยนะ มีร้านค้าของกินให้เลือกแบบเยอะแยะมากๆ บอกได้เลยมาที่นี่เนี่ยได้กินอาหารไทยแบบเต็มอิ่มครบเซตทำให้หายคิดถึงไทยได้เลยทุกคนร้านค้าที่ขายเนี่ยก็เป็นเหล่าของคนไทยทุกคนนี่เขาทำอาหารแบบสดๆต่อหน้าให้เราดูแบบนี้ด้วยดีต่อใจมากๆ
ร้าน คือ
โดยตลาดแห่งนี้นะฮะจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นจนถึงตอนดึกเลยมันดีมากๆ